สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนล พี่น้องเกษตรกรนะครับ คนที่เจอปัญหาหญ้าคุมข้าวหญ้าโตหญ้าแก่ต้นแล้วนะครับ เราจะมีวิธีการกำจัดแบบไหนนะครับ วิธีของร่มโพเนี่ยผมกล้าการันตีนะครับ รวมถึงพี่น้องเกษตรกร คนที่เอาไปทำตามเนี่ย ก็กล้าการันตีเหมือนกันว่าเขาส่งข่าวกลับมาให้ผมนะครับ ถ้าผมพูดสิ่งที่มันไม่เป็นความจริงอะ่ะ แล้วเอามาแนะนำอ่ะเออในช่องคอมเมนต์เนี่ยโหผมต้องโดนด่าเยอะแยะมากมายเลย ผมก็ต้องมีความระวังตัวนะครับ ในตัวของตัวผมเองด้วยตรงนี้ ดังนั้นนะครับ เชื่อใจผมได้ เอาสูตรการเก็บหญ้าของร่มโพไปใช้ดู และพี่น้องเกษตรกรนะครับจะไม่ผิดหวัง ผมก็มาเจอนะครับคอมเมนต์ของคุณพี่ท่านนี้นะครับ ก็มันน่าจะเจอกันหลายๆคน ผมเชื่อเลยว่าปัญหาเหล่านี้ทุกท่านน่าจะเจอกันหลายท่านก็ได้มีโอกาสทำคลิปนะครับ มาชี้แจงให้ฟัง มะลินาปี ยากำจัดหญ้าข้าวนกใช้ยาตัวไหนครับ ข้าวโตไปแล้ว ถึงรู้ว่ามีหญ้าข้าวนกเกิดแนะนำด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นนาปีหรือนาปัง การผมสรุปให้เลยคือพี่ท่านนี้เขาต้องการให้ผมบอกวิธีการเก็บหญ้าในช่วงที่ข้าวโตแล้วนะครับ เก็บหญ้าแบบไหนโอ้โหพอพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับ เห็นเห็นรูปภาพนี้แล้วร่มโพจะแนะนำวิธีนี้แน่เลยนะครับ ก็คือการตัดใบข้าว ฟังให้จบก่อนนะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ ฟังผมนะ ถ้าเพราะว่าตอนนี้มีหลายท่านนะครับ เกิดการอคติกับการตัดใบข้าว เพราะว่าอะไร เพราะว่าไปถามคนนั้นคนนี้เขาบอกว่าตัดแล้วไม่ดี ตัดแล้วเป็นนั่นเป็นนี่มั่ง ผมถามก่อนว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรไปฟังคนเหล่านั้นน่ะ คนที่บอกไม่ดี มันก็คือไม่ดีไง แต่ถ้ามาฟังคนร่มโพร่มโพบอกดี มันก็คือดีนะครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่ดุลพินิจนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะของตัวพี่น้องเอง ตรงนี้สำคัญ จะเชื่อใครล่ะ ผมเนี่ยทั้งทำคลิปนะครับ ว่าผมเนี่ยตัดแปลงของผมเองนะ ผมทำคลิปให้ดู มีตัวอย่างอะไรเงี้ย ผมคงไม่ไปแถข้าวในแปลงตัวเองเพื่อมาทำคลิปโปรโมทหรอก เพราะว่าจำไว้เลยนะครับว่า การที่เราเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ย จะแนะนำอะไรไปเนี่ย ถ้ามันทำแล้วไม่ได้ได้ไม่จริงเนี่ย มันโดนนะครับ โดนคอมเมนต์นี่เสียหายหายนั่นหมายความว่าเราก็หมดกำลังใจไปด้วยนะครับ อะไรประมาณนั้นอ่ะ ลองเชื่อผมดู เดี๋ยวผมจะมามาบอกว่าหลักการการตัดใบข้าวเนี่ย มันกำจัดหญ้าได้อย่างไรนะครับ พี่น้องเกษตรกรไปดูที่แปลงตัวเองนะ ต้นหญ้าจะสูงกว่าต้นข้าวเสมอ นะครับ ยิ่งข้าวอายุมากเนี่ย ต้นหญ้าเนี่ยมันจะคุมอยู่ด้านบนเลย เราลองไปวัดดูนะครับ สังเกตดูว่า ใบข้าวเนี่ยที่จุดที่มันต่ำที่สุดก่อนที่จะถึงลำต้นเนี่ย ลองไปเทียบกับบริเวณหญ้าดูดิครับ ว่ามันไปเทียบกับบริเวณไหนของหญ้า ใช่ครับ ลำต้น ถ้าเราตัดใบข้าว แล้วหญ้าเนี่ยมันก็จะโดนตัดลำต้นไปโดยปริยาย อันนี้คือหลักความจริง และลองนึกดูนะครับว่า หญ้าที่โดนตัดต้น กับข้าวที่โดนตัดใบ อะไรได้รับผลกระทบมากกว่ากัน แน่นอนครับหญ้าครับ และที่สำคัญหญ้าเนี่ยมันมีหลายป้องด้วย นะครับ แต่ความสำคัญมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงที่อายุการตัด ยิ่งเราตัดข้าวโตเท่าไหร่ หญ้ามันก็จะแก่เท่านั้นนะครับ พอหญ้าแก่เนี่ย โดนตัดต้นไปเนี่ย เขาไม่ได้แตกหน่อขึ้นมา แตกยอดขึ้นมานะครับ มันจะโทรมลงไปเลย แล้วก็จะย่อยหายไปเลยนะครับ เป็นตอหญ้าเก่าๆนั่นเอง วิธีนี้ มันจึงได้ผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อนะครับ ลองสังเกตดู หากต้นหญ้าต้นไหน ยังไม่แก่นะครับ ยังไม่แก่ฟังผมนะ หากหญ้าต้นไหนยังไม่แก่ เขาจะแทงเฉพาะช่อดอกขึ้นมาโดยไม่มีใบ ลองสังเกตได้ครับ เพราะว่าผมตัด มาตลอด ผมสังเกตทุกรายละเอียด แล้วถ้ากรณีถ้าเกิดว่าเราใช้ยาล่ะ เราจะใช้ยาอะไรดีในการเก็บวัชพืช ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่แนะนำ ถ้าหญ้าตายนะ ข้าวก็เลี้ยงไม่โต ถ้าหญ้าตายนะครับ ข้าวโทรมอย่างแน่นอน และที่สำคัญ หญ้ามันไม่ตายนะสิ มันแก่ต้นแล้วนะครับ ยกเว้นจากเราจะพ่น ยากามอกโซนตายแน่นอน ดูดซึมตายแน่นอน แต่มันก็จะตายทั้งหญ้าทั้งข้าวนะครับ ฟังดีๆนะ อันนี้ผมพูดประชดนะครับ ผมไม่ได้แนะนำอย่าเอาคำพูดร่มโพไปใช้นะ ผมพูดเล่นๆนะครับ ห้ามฉีด อันนี้มันเป็นยาคะนา เออ มันเป็นยาคะนานะครับ ก็เอาง่ายๆ คือใช้วิธีการ ตัดใบข้าวดีที่สุด แล้วถ้าเกิดเราไม่ตัดล่ะ มันจะเป็นอย่างไร ถ้าเราไม่ตัดนะครับ ฟังดีๆนะ ข้าวจะโดนต้นหญ้าบดบังแสงแดด ทำให้แสงแดดเนี่ยส่องไม่ถึง หนึ่งเลยคือ มาเลยครับ โรคแมลงเชื้อรา มันจะแอบกินเฉพาะต้นข้าวนะ เพราะว่าต้นหญ้ามันไม่กินหรอก มันได้รับแสงแดดทั่วถึง อันนี้คือหนึ่ง สองนะครับ ต้นหญ้าถ้ามันแก่ต้นแล้วเนี่ย จะพาต้นข้าวล้ม อันนี้คือสองนะครับ สามนะครับ กรณีนี้ ข้าวไม่โต เพราะว่ามันไม่ได้รับแสงแดดเต็มที่ นี่แหละหลักๆนะครับสามข้อ ถ้าเราพ่นยาพูดถึงนะ ถ้ามันมียาตัวเก่งๆเลยเนี่ยที่เก็บหญ้าได้เนี่ย เราพ่นไปเนี่ย ถ้าหญ้ามันตายเนี่ย มันก็จะพาข้าวล้มด้วยนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการตัดใบนะครับ การตัดใบช่วยเพิ่มผลผลิตด้วยอ่ะและพี่น้องเกษตรกรผมจะมาพูดถึงกรณีปัญหาที่เราเจอกัน หลายคนนะครับ เป็นชาวนามือใหม่ จะตัดใบข้าว ผมยกตัวอย่างเลยนะครับ แม่ยายผมเนี่ย ผมเนี่ยมาเขาบอกว่าแกทำมะลินะครับ แกก็ทำไม่เยอะหรอกทำอยู่ห้าไร่ ผมก็จะมาถ่ายคลิปนี่แหละ ให้พี่น้องเกษตรกรชมเกี่ยวกับ อ่า ข้าวนาปีบ้างอะไรบ้างจะมาเอาลองสูตรปุ๋ยร่มโพมาแนะนำแต่ในความที่เขาเป็นคนสมัยเก่านะครับ เขาไม่ยอมรับ เขาไม่ยอมรับอ่าเขาเรียกว่าเขาไม่ยอมรับอย่างคนอายุน้อยอย่างเงี้ย อย่างผมอะไรเงี้ยเออผมก็ไม่ยุ่งตรงเนี้ย ผมก็เห็นหญ้ามันเยอะ ผมก็คิดว่าผมว่าจะไปตัดใบ แกก็ไม่ให้ตัดนะครับ แกก็ไม่ไม่ให้ตัด เพราะว่าแกบอกว่า มีคนพูดบอกว่าตัดแล้วเนี่ย เป็นเชื้อรา ข้าวไม่ดี ข้าวเป็นนั่นเป็นนี่ แต่ไม่เคยทำเองนะ แต่แต่เรายังไม่เคยตัดเลยนะ แต่ไปฟังแค่คำพูดคนอื่น เนี่ยมันบ่งบอกแสดงว่าใครเราไปรับรู้ข่าวสารจากจุดไหนจุดแรกเราจะฝังใจในจุดนั้น เอาจริงๆเลยอ่ะ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ผมจะพูดไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับการตัดใบข้าวเนี่ย เรื่องเชื้อราเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะ มันเกิดจากการหมักหมม เนื่องจากแสงแดดส่องไม่ถึง พอความชื้นเนี่ยมันเป็นใจนะครับ ข้าวแอบเป็นเชื้อราอยู่ข้างล่าง พอเราไปตัดใบข้าวเนี่ย เชื้อราตัวนั้นน่ะ ที่มันหมกอยู่อ่ะ มันก็ฟุ้งไปตามอากาศ ใช่ครับ มันก็เกิดการระบาด มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วตรงนี้ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะ มันก็จะแอบเป็นเชื้อราอยู่ข้างล่างแบบนั้นแหละ โตก็ไม่โต แกนก็ไม่แกน แต่ถ้าเราตัดใบข้าวปั๊บ ผมจะแนะนำนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรพ่นยาทันที ประกอบไปด้วยยาหนอน ยาเชื้อรา ฮอร์โมนนะครับ ที่ว่าเป็นหลักๆเลย เดี๋ยวผมจะจัดให้เลยนะ ฟังผมมาเนี่ยต้องมีความรู้ทุกนาทีนะครับ หาอะไรมาจดเลยนะ หลังจากตัดใบข้าวนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรไปหาซื้อยาตัวแรกเลยสำคัญนะครับ ยาเชื้อรา บีมเจ็ดห้านะครับ เอาชื่อนี้นะ บีมเจ็ดห้า ถ้าเกิดหาไม่ได้สั่งในเน็ตเอาครับ บีมเจ็ดห้า ตัวที่สองนะครับเป็นยาหนอนนะผมจะแนะนำเป็นตัว ทาคุมินะครับ หรือว่าถ้าหาทาคุมิไม่ได้ก็พีวาทรได้เหมือนกันใช้ตัวเดียว นะครับตัวที่สามฮอร์โมนนะครับเอาสาหร่ายได้เลย สาหร่ายนี่แหละมันจะช่วย กระตุ้นเรื่องการแตกใบนะครับเผื่อกระตุ้นเรื่องการเจริญเติบโตและตัวสุดท้ายนะครับเป็นยาพวกแมลงทั่วไปก็เป็นไทอะมีท็อกแซมประกอบไปด้วยไทอะมีท็อกแซมสาหร่าย ทาคุมินะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็บีมเจ็ดห้าทั้งหมดสี่ตัวผสมรวมกันแล้วฉีดพ่นได้ทันทีนะครับ ก็หลังจากที่เราตัดใบข้าวเนี่ยประมาณสัก ต้องใช้คำว่าประมาณสักสี่วันเนี่ยข้าวก็จะยาวปกติแล้วนะครับตรงเนี้ย แล้วใบที่แตกมาใหม่เนี่ยจะสวยกว่าเดิมนะครับจะสวยกว่าเดิม แต่มันอาจจะดูอ่อนๆสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นยอดใหม่เนาะ ก็เราก็ต้องพ่นยากันพวกหนอนนะครับเพราะว่าหนอนชอบมากหนอนชอบมากแต่ถ้าเอายาร่มโพไปใช้แล้วนะครับหายห่วง จุดนี้หายห่วง เออก็จะประมาณนี้แหละครับไม่ยากนะครับลองดูนะครับลองเปิดใจดูวิธีการ ตัดใบข้าว เพื่อกำจัดวัชพืชนะครับเปิดแสงให้ต้นข้าวหลายท่าน เอาไปทำตามแล้วส่งข่าวกลับมาการันตีนะครับได้ผลอย่าง แน่นอนเชื่อผม ตัดส่วนที่ต่ำที่สุดนะครับก่อนถึงโคนต้นนะครับอย่าให้ถึงลำต้นนะตัดแค่ใบพอครับตัดแค่ใบพอ โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านก็ฝากไว้นะครับถ้าใครเจอปัญหาเกี่ยวกับ ปัญหาข้าวเนี่ยโทรมาได้นะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สามนะครับอ่ะเดี๋ยวมา เอาใจสำหรับคนที่ชมคลิปจบนะครับทางท้ายคลิปนี้เหมือนเดิม สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับคนไหนที่ หมักฟางเดี๋ยวผมจะ <coughs> มาเปิดแบ่งนะเพราะว่ามีคนถามผมมานานและผมก็ ไม่ได้เปิดแบ่งเนี่ยไม่ได้เปิดแบ่งเพราะว่าผมว่ามันทำง่ายไงไอ้จุลินทรีย์ย่อยสลายฟางเนี่ยผมก็ทำคลิปแนะนำวิธีการหมักต่างๆนะครับแต่เนื่องด้วย เวลาของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน นะครับก็เลยบางคนก็ไม่ได้หมักอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกทั้งสูตรการทำด้วยนะแล้วก็มีจำหน่ายด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับจุลินทรีย์ย่อยสลายฟางสูตรร่มโพชาแนลเนี่ยที่ผมหมักไว้ใช้เองนะผมย้ำนะครับมันมันสลายได้เฉพาะฟางนะข้าวดีดมันสลายไม่ได้นะครับ พ่นไปแล้วเนี่ยมันจะได้อะไร ดินนะครับดินดีแน่นอน ฟางเปื่อยยุ่ยดีครับ ก็ ถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมก็แบ่งไม่แพงครับเอาขวดเนี่ยขวดละ ลิตรครึ่งเนี่ย นะครับขวดละลิตรครึ่งเนี่ย เอาไปผสมน้ำนะครับ ฉีดได้ประมาณ ห้าถึงสิบ ไร่นะครับผมจะ ขายอยู่ขวดละหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางตัวเนี้ย ก็จะมีเปิดแบ่งนะครับประมาณต้นเดือนหน้าเนาะเพราะว่าผมเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยผมเพิ่งใส่ อาหารไปเพิ่มนะครับอาหารไปเพิ่มเพราะว่าผมเหมือนว่าเป็น ฟาร์มเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์แหละนะครับเพราะว่าการย่อยสลายฟางเนี่ยในหลักการของร่มโพเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการเอาจุลินทรีย์ไปนะครับเพราะว่าผมก็ใช้เป็นสูตรแม่โจ้แหละครับก็อาศัยศึกษามาเหมือนกันนะครับก็หมักไว้ใช้เอง เนาะแล้วก็มาเปิด เปิดคลิปนะครับลองไปเปิดย้อนดูได้นะผมบอกวิธีการทำไว้หมดเลยนะครับถ้าใคร เออไม่อยากซื้ออะไรอย่างเงี้ยผมก็แนะนำให้หมักไว้ใช้เองดีกว่านะครับสำหรับของร่มโพ อ่ะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับสำหรับข้าวหมาก เป็นขนมหวานไทยโบราณตอนนี้ก็ลูกค้าขาประจำเยอะนะครับเขาก็การันตีมาเหมือนกันว่าข้าวหมากร่มโพนะครับอร่อย หวานกำลังพอดีเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับทานไปแล้วเนี่ย น้ำตาลในเลือดไม่ขึ้นก็ผมก็บอกแล้วนะครับว่าผมการันตีว่ามัน ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลสังเคราะห์ แล้วทานเข้าไปเนี่ยสบายท้องมากนะครับข้าวหมากของร่มโพเนี่ยลองซื้อไปทานดูนะท่านจะขับถ่ายเป็นเวลา นะครับแล้วก็ ขับถ่ายออกมาเนี่ยสวยเลย ในข้าวหมากเนี่ยมีจุลินทรีย์เยอะแยะมากมายเลยนะครับมันสามารถช่วยต่อต้านโรคร้ายนะครับที่กำลังก่อตัวเกิดขึ้นเนี่ยพวกนี้มัน มันเป็นวิจัยของแพทย์อยู่แล้วนะครับพวกจุลินทรีย์พวกนี้ อ่ามันก็จะหามันก็จะหาที่จริงอ่ะมันก็หาทานได้ตามนมเปรี้ยวนมอะไรพวกเนี้ยแต่พวกนมเปรี้ยวนมอะไรอย่างเงี้ย เก็บไว้นานเข้าใจไหมครับบางครั้งอ่ะหมดอายุอ่ะเป็นปีๆอ่ะ แต่ ข้าวหมากของร่มโพนะครับถ้าท่านสั่งอ่ะท่านก็จะได้ทาน ข้าวหมากที่มันสดๆใหม่ๆนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะโอเคนะครับถ้าสนใจนะครับถุงละสิบบาทเท่านั้นนะครับไม่รวมส่งก็สามารถที่จะโทรมาได้ที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ